สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่เหนือกิ๋นลำครับผม วันนี้นะครับ เมนูแก๋งบะฟักหม่นนะครับ ใส่หมูนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ตำพริกแก๋งนะครับ เติมเครื่องเทศนะครับ เพื่อมันหอมนะครับ แล้วก็ใส่ข่าจะไคร้นะครับ ที่เราซอยไว้ ตำลงไป ตำมันเหลือกๆ นะครับ ตามด้วยหอมเตียมหรือว่ากระเทียมนะครับ จากนั้นก็พริกแห้งนะครับ หายหน้าหายต๋าไปเมินนะครับ บ่ฮู้ว่าใผกึ๊ดเถิงกั๋นพ่องนะครับ บ่ฮู้ว่ายังมีคนดูอยู่ก่อนะครับ พอพริกแห้งเหลืองแล้วก็ใส่กะปินะครับผม ตามด้วยหอมแดงนะครับ แล้วก็ฮ้านะครับ เพิ่มความหอม หลังพริกเรียบร้อยเราจะมาซอยชิ้นหมูนะครับ เป๋นสามจั๊น แล้วก็ลวดกระดูกอ่อนนะครับ จากนั้นก็มาซอยบะฟักหม่นของเฮานะครับ ฟักหม่นภาษาไทยก็จะน่าจะเป็นฟักเขียวนะครับ อันนี้ซื้อแบบเปิ้นปอกมาแล้วนะครับ ซื้อที่กาดนะครับ เอาแค่เอามาซอยให้มันน้อยลงนะครับ จากนั้นจะมาเริ่ม คั่วพริกแกงนะครับผม ใส่น้ำมันนะครับ วันนี้ใช้น้ำมันหมูนะครับ หอมแล้วก็คั่ว พริกแกงเอาเลยนะครับ ใส่ใบมะกรูดเพิ่มความหอมนะครับผม แล้วก็จะ ใส่หมูของเราเลยนะครับ ขาดไปได้เลยนะครับ น้ำล้างโคกของเรานะครับ ใส่น้ำแล้วนะครับ พอน้ำเดือดเราก็จะเริ่มใส่บะฟักไปเลยนะครับ ขออภัยสำหรับเสียงแก๊สนะครับ มันจะดังหน่อยนะครับ ต้องใช้เวลาสักพอประมาณนะครับ ให้บะฟักมันเปื่อยนะครับ ปรุงรสนะครับ ใส่เกลืออนามัยนะครับ ใส่รสดีนะครับผม แล้วก็ผงชูรสนะครับ พอฟักเปื่อยแล้วนะครับ ใส่ผักชีใบเลื่อยนะครับ หรือว่าผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยผักชีต้นหอมนะครับ หอมป้อมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเมนูวันนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ ขอสุมาอภัยตัวเองนะครับผม เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้กันตัวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณนะครับผม